สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับสวนเกษตรจิปาถะอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ ก็จะพามาที่ บ้านกุดโก หมู่ที่เท่าไหร่นะคะแม่ หมู่ที่สี่เป็นบ้านของ แม่ทองย้อยปัดนาหรืออบตลินปัดนานะคะ ทำเกษตรผสมผสานกี่ไร่คะที่เนี่ย
ที่นาทั้งหมดก็สิบไร่
สิบไร่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกบกันนะคะเพื่อน ลงไปโดนประเด็นแล้วนะ
โอ้นี่มัน
โอ้ มองเห็นหรือเปล่าคะ
มันบ่ค่อยเห็นมัน
มันลอยอยู่ข้างล่างนู่นนะคะมัน กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ส่งสามเดือนแล้วมั้ง หน้านี้มันบ่ค่อยกินอาหารหน้านี้มันหนาวมันหนาวอากาศมันเย็นมันไม่ค่อยกินอาหาร
อืม
ตัวมันตาย
ตายตัวนั้น อืม
ปกติเอามาลงตั้งแปดร้อยมันก็อีก มัน
อืม
หน้าหนาวนะมันเป็นอย่างนี้นะ
หน้าหนาวมันไม่ค่อยกินอาหารนะคะ
มันไม่ค่อยกินอาหาร
กบประมาณสามเดือนมันไม่โตเหมือนกบหน้าแล้งนะคะ
แต่อันที่เลี้ยงหน้าเลี้ยงนี่ก็ตั้งมันเลย
อืม
ตอนนี้ก็เอาปลามาลง ปลาในกว่านี้มาลง
เนี่ย ค่ะไปเราไปดูที่อื่นกันนะคะ ดูทำแบบผสมผสาน อันนี้
เนี่ยมันจะได้ขายตลอดเลยถ้าเป็นหน้าหน้าฝนอ่ะ
อืม
มันเริ่มตัดแป้งมันนั้น
ค่ะ ขานะคะขานี่ได้ขายตลอดนะคะเราตัดแต่งกิ่งมันไว้แล้วก็รดน้ำนะคะมัน
ค่ะ
ออกหน่อเรื่อยๆนะคะเพื่อน อืมจะทำดีมากเลยนะคะ บ่อนี่ลงอะไรบ้างคะเนี่ยบ่อใหญ่
พอใหญ่นี่ลงปลาตะเพียน
ลงปลาตะเพียน มาครั้งที่แล้วเก็บปล่อยปลาหมอเทศนะคะ แต่เกบอกว่าเอาลงบ่อดินไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวนี้มีปลาดุกปลาดุกกระโตแล้ว
อืม มีปลาดุก
พอกินแล้ว อันเนี้ย
มีมีคลองไส้ไก่นะคะ
มันปลานิลปลาใน
อันนี้ก็ลงปลาตะเพียนปลา อีสบนะคะปลานิล ปลารวมทุกอย่างนะคะ
บ่อนี้ก็เป็น
อันนี้จะปลูกกระหล่ำดอกใช่ไหมคะเนี่ย
ปลูกกระลำดอก
ที่ไถไว้อืมค่ะ
อันนี้ปลาทับทิม แต่ว่าหน้าเนี่ยต้องปล่อยอันนี้ให้มันเยอะๆ
อ๋อ ผักบุ้ง
ไม่งั้นนกมันมากิน
อ๋อค่ะ
ถ้ามีบุ้งปลามันจะ หลบอยู่ในนี้
คลองไส้ไก่ตรงนี้ปล่อยปลาทับทิมนะคะแล้วก็ต้องให้มันมีผักบุ้งไว้ ถ้าไม่งั้นนกจะมากิน เอาให้มันพรางตัวนะคะ
ลงไม่เนี่ยลงฝรั่ง
โอ้มีฝรั่งกิมจูอีกนะคะเพื่อนๆ ปลูกแบบผสมผสาน มีทุกอย่าง
นี่จะใช้ระบบน้ำในรถ
อืม เราอยากถามแม่ว่าทำไมถึงอยากมาทำเกษตรผสมผสานทำไมไม่ทำพืชเชิงเดี่ยวคะ
โอ้ยมันไม่ไหว
อื
<laughs> ทำแล้วมันทำแล้วมันไม่ได้
ม
ยังไงมันขาดทุน
อืม
มันไม่มีราคาสินค้าเกษตร
ใช่ค่ะ อ๋อ
ตัดกำลังออก
ดูดู ต้องตัดเก่งตัดแต่งกิ่งมันนะ พวกมันเบอรี่
ถ้าไม่ตัดมันไม่ออกแล้วเนี่ย
ดูลูกมัน ออกตรงโคนต้นนะ
อันนี้กำลังเริ่มออกดอกกันเนี่ยต้นนี้
บอก อืมกระท้อนเนี่ย
เริ่มออก
กระท้อนนะคะ มีทุกอย่างผสมผสานจริงๆนะคะ แม่บอกว่าไม่ที่ไม่ทำเชิงเดี่ยว เพราะว่ามันขาดทุนแล้วก็ต้องปลูกบ่อยๆซ้ำๆนะคะ ถ้าปลูกทำเกษตร ผสมผสานนี่
ก็โชคดีได้ราคาเราก็ได้ถ้าไม่มีราคาเราก็โอ้ยทำไปก็เหนื่อย
อืม
อันนี้
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรากำหนดราคาไม่ได้เนาะทำเชิงเดี่ยว
อืม
แต่นี่ก็คือมันมีรายได้ตลอดทั้งปี ขายได้ทุกอย่าง
ถ้าเราถ้าเราขยันเราทำตลอดนี่จะได้ได้ทุกวัน
ถ้าเราขยัน อืม ดูนะคะเพื่อนๆปลูกต้นไม้ยืนต้น
อันนี้ต้นยางนา
ปลูกสวนป่าพวก
อันนี้ต้นยางนาเนี่ยโตแล้ว
พยุง อ๋อนี่ยางนานะคะ กี่ปีแล้วคะเนี่ย
ปี ปีกว่ายังไม่ถึงสองปีเลยนะเพราะว่าปลูกทีหลังอันนี้
ค่ะ
นี่ปลูกทีหลัง
โอ้ โตไวเหมือนกันนะนะ ยางนาสองปี
บ่อนี้ก็มีปลานิล
เดี๋ยวเราจะไปดูเป็ดกันนะคะเพื่อนๆ เป็ดกัน
ห้าสิบตัว
มาดูแล้วเป็ดกันนะคะ เป็ด เป็ดอะไรคะเนี่ย
เป็ดไข่
เป็ดไข่
เป็ดไข่โอ้ยเขาเรียกเป็ดอย่างเป็ดไข่
โอ้ ห้าสิบตัวนะคะ โอ้เห็นไหมนะ
เช้านี้เก็บไปแล้วสี่สิบกว่าลูก
โอ้ ออกไข่เกือบทุกตัว
วันละสี่สิบสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบห้าแล้วแต่มัน
อืม ค่ะ ก็ทำดีนะคะ ทำเล้าไว้ตรง แผงโซลาร์เซลล์ <laughs> ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะคะ อืม ดู เดี๋ยวเราไปดูโคกหนองนาของแกที่แกเพิ่งทำนะคะ โอ้ สูงแท้นะ
รถนี้ค่ะค่ะปลา
นี่ลง
ปลาดุกปลาดุกกับปลาหม้อปลาหม้อเดี๋ยวจะลงบน
อ๋อนี่ลง อืม นี่ลงปลาดุกกับปลาหมอไว้นะคะ บ่อนี้ โอ้ ดู ดูนะคะ โอ้โหดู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 เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ ปลาดุกปลาหมอ ถ้าเลี้ยงไว้ในบ่อดินนี่มันจะโตโตเร็วนะคะเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเอาอาหารปลามาหว่านให้มันกินนะคะ โอ้ปลาหมอโอ้ปลาหมอตัวใหญ่แล้วนะเพื่อน โอ้โห ดูดู ปลาหมอกี่ตัวคะเนี่ย
ไปซื้อหัวอาหารมายังบ่ทันมา
อืม
ตรงเม็ดยังไง
โอ้ดูนะครับ
มันไม่ค่อยกินเด้อหน้าหนาว
อืม หน้าหนาวมันก็ไม่ค่อยกินเหมือนกบนะคะเพื่อนๆ
เออปลาปลากับกบเหมือนกันไม่ค่อยกินหรอก อืมแสดงว่าไม่กิน
มันเลยเวลามันแล้วด้วย
ถ้ากินนี่มันจะขึ้นเต็มเลย ไม่กิน
อืม สงสัยจะอาย
อืมเขาจะอายอายกล้องวะ
<laughs> อายกล้อง
เนี่ยปลาหมอเนี่ย
อืมดูตัวใหญ่แล้วนะ ปลาหมอ นู่นนะปลาดุก อันนี้ก็มะพร้าวน้ำหอมเหรอคะเนี่ย
มาน้ำหอมที่เขาแจกนะ
โอ้ โอ้ได้มะพร้าวน้ำหอมสิ
แจกเขาว่า ได้ตอนนี้ได้ เราแจกมาไม่ได้มาเยอะได้มาเกือบสามสิบต้นแล้ว
อืม มะพร้าวน้ำหอมนะคะ
นี่กับปลาจะลงในบ่อนี่
ตามคัน
ให้ตะบุญไปซื้อหัวอาหารเดี๋ยวไปไปตลาด
อันนี้เป็นบ่อของโครงการโคกหนองนาโมเดลนะคะ บนพื้นที่สามไร่ ขุดคลองไส้ไก่
บ่อนั้นให้เอากุ้งมาลงเลี้ยงแต่กุ้งฝอยบ่อนี่
อืมโหมีกุ้งฝอยอีกนะคะ
อันนี้เราขอว่าที่เอาหอยมาลงให้บ่ได้ลงให้เนี่ย
หอยอ่ะ
หอยปังก่อน
อืม
ในบ้านนั่นเดี๋ยวเอาหอยปังมาให้ก่อนบ่มาให้ทุกคน ก็เลยบ่ได้เอาอย่างลงเลย
บูมีว่าหน้าเนี่ย อันนี้บ่อหอยปังนะคะเตรียมบ่อไว้แต่ยังไม่มีหอยนะคะ
แต่นก ยังมานั่งคิดอยู่ว่ากับจัดแบบเด็กนก
โอ้
นกมันมากิน
ต้องใส่ตะไคร่มา
เนาะต้องใช้ตะไคร้เนาะ
มันบ่ อืม
หอยเชอรี่กับหอย
อันนี้ก็ป้ายโครงการนะคะโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตโคกหนองนาโมเดลนะคะ พื้นที่สามไร่ ของพ่อลินปัดนานะคะ โอ้เห็นวิวได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะเพื่อนๆรอบๆข้างก็ทำยาสูบ ปลูกผักกันนะคะ แต่ที่นี่เราทำแบบผสมผสาน
ของกินปลูกมะเขือปลูก
อืม
พืชตัวเอง
รอบรอบ รอบรอบๆก็ปลูกมะเขือ ผลไม้กล้วย ทุกอย่างที่เรากินนะคะ
ตรงนั้นได้ขายแล้วกล้วย
อืม ทำแบบนี้ดีกว่านะคะ เพื่อนๆไม่ต้องทำหลายรอบ ทำครั้งเดียวจบ เพียงแต่เราต้องดูแล ช่วงปีสองสองสามปีแรกนะคะ ให้มันรอดก่อน ต่อไปมันก็จะดูแลตัวมันเองนะคะ ช่วงนี้เราก็ต้องรดน้ำให้ปุ๋ย สม่ำเสมอนะคะ มันถึงจะโต ดูนะคะบรรยากาศ ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ทองย้อยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ